ได้กล่าวไว้เนาะอ่า เพราะนั้นการบรรลุธรรมในกระแสธรรมเนี่ย แห่งพระนิพพานเนี่ย อ่าก็คือโสดาบันนั่นแหละเนาะ อ่าเป็นเป็น เป็นอาด่านต้นเนาะ เหมือนมีสี่ด่านยังไงเจ้าคนเนาะ อ่าที่ว่าสี่คู่นั่นแหละเนาะ <coughs> เป็นพระอริยะบุคคลระดับแรกนะที่เกิดจากปัญญานะ ที่ถูกต้องตาม หลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะที่สำคัญที่ ที่ควรปฏิบัติเนี่ยก็คือ จะต้องมีศีลห้าบริบริบูรณ์ โดยจิตผ่องแผ้วไม่บ้าหอบ ไม่บ้าหอบ บ้าคุย ไม่บ้าหอบบ้าคุย <laughs> หรือบ้าขอนะอ่า มีหิริโอตปะนะ อ่าระลึกถึงความตายเห็นไหมเนี่ยหลักๆเนี่ย มีปัญญาเห็นตาม ความจริงความเป็นจริงและ ยังคง ดำรงชีวิตอยู่บนโลก อย่างเป็นปกติสุขไหม อ่าคุณธรรมสำคัญของพระโสดาบันเนี่ยปัญญา อ่าเห็นไหมนั่นแหละ สัมมาทิฏฐินั่นแหละ อ่าการเข้าใจความจริงในหลัก พุทธศาสนาซึ่ง ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การบรรลุธรรมใช่ไหม เนี่ยมันต้องถือนะ ศรัทธานั่นเองเนาะ อ่านะ ศีลห้าบริบูรณ์ศีลห้าเกิดขึ้นจากจิต ที่ผ่องใส และเป็นปกติทำให้ไม่ต้อง คอยระวังรักษาจน เกินไปเห็นไหม แต่จะมีเจตนาไม่ผิดศีลโดยอัตโนมัติ หิริโอตปะมีความละอายต่อบาปหิริ นะ อ่านะและความเกรงกลัวต่อบาปนี่แหละเนาะ ความตายที่เป็นอารมณ์ระทึก ระลึกถึงความตายอยู่เสมอๆทำให้มีสติ อ่า ประมาทในชีวิตไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทในชีวิต จิตใจสงบเยือกเย็น จิตมีสภาพทรงตัวและมี ความเยือกเย็นไม่บ้า ไม่บ้าคุยไม่บ้าหอบไม่บ้าคุย หรือบ้าขอ อ่า ไปขอนู่นขอนี่เนี่ยไม่ได้เลยนะ อ่า มีแต่ให้เนาะ <laughs> อ่าหรือไม่ให้ก็อย่าขอเนาะอ่าอะไรทำนองนั้นเนาะ ก็จาคะนั่นเองเนาะ ความพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด การหลุดพ้นจากสังสารวัฏบางส่วน นะเนี่ย โดยจะมีโอกาส เกิดในภพภูมินั้นๆไม่เกินเจ็ดครั้งนะ และจะบรรลุ อรหัตผลในที่สุด การฝึกฝนตนเองสู่พระ โสดาบัน ทานศีลภาวนาไหม เนี่ยมันเข้าตำราหมดแหละนะ ฝึกฝนตนเองให้ครบถ้วนทั้ง สามข้อ รักษาศีลห้า เป็นพื้นฐานที่สำคัญเพราะหากยังผิดศีลแสดงว่ายังไม่เข้าใจหลักคำสอนของ กฎแห่งกรรมนะฝึกกายใจให้มี ความถูกต้องตามหลักธรรมสอน มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องนะ ก็ประมาณนี้แหละครับสาธุ
ขอบคุณครับอาจารย์ปู่ครับ ขอบคุณครับก็ใช้เวลาสั้นๆได้ใจความนะครับผม ก็ผมขออนุญาตใช้เวลาประมาณสักไม่กี่นะไม่กี่นาทีนะครับ ในการสรุปนะครับในในการสรุปความเข้าใจที่ทุกท่านได้ให้มานะครับเริ่มตั้งแต่อาจารย์ทารกน้อยนะครับอาจารย์ทารกน้อยนะครับให้ความรู้เรื่องของสัตบุรุษนะครับความเป็นคนดีและการเส้นทางสู่โสดาบันก็คือให้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักสังคมและรู้จักบุคคลครับแล้วก็อธิบายถึงเรื่องพรหมวิหารสี่เรื่องของขันธ์ห้าเพิ่มเติมไปอีกหน่อยนะครับ อาจารย์บูลนะครับก็ได้ให้ความเข้าใจถึงเรื่อง การเข้าถึงโสดาบันต้องมีคุณสมบัติอย่างไรก็คืออ้างถึงอริยสัจสี่นะครับแล้วก็ให้รู้ มรรคมีองค์แปดก็การละสังโยชน์สาม ก็จะเป็นเส้นทางนะครับอาจารย์เกษมนะครับก็ได้ให้ ความรู้เรื่องของ อริยทรัพย์เจ็ดประการนะครับก็คือ มีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะแล้วก็ปัญญาครับส่วนอาจารย์จรานิตนะครับผมก็ขออาจารย์จรานิตนะครับกับอาจารย์จานิตนะกับอาจารย์วีระนะครับซึ่งสองท่านพูดเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องของละสักกายทิฏฐินะครับ ละสังโยชน์สามสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนะครับแล้วก็ มีศีลห้าอย่างบริบูรณ์นะครับ ก็ทั้งสองท่านเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลอกกันมานะครับแต่ก็ได้อธิบายตามที่ได้ฟังมาสักครู่นะครับก็มีแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วก็มีเพิ่มเติมของอาจารย์จานิตไปไปอีกอีกหน่อยหนึ่งครับโดยรวมแล้วสองท่านก็เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันมากเลยนะครับ ส่วนอาจารย์สมหวังนะครับก็ได้ให้คุณสมบัติของ พระโสดาบันก็คือท่านต้องละกายละวาจาครับแล้วก็มีศีลที่สมบูรณ์นะครับ อาจารย์สมหวังได้ ให้มานะครับแล้วก็แล้วก็สุดท้ายนะครับ <coughs> อาจารย์ปู่ก็ได้แนะนำเรื่องของการรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจหลักธรรม ก็เป็นเป็นการอธิบายกว้างๆนะครับให้เข้าใจหลักธรรมแล้วก็สร้างปัญญานะครับก็ทั้งเจ็ดท่านก็ได้ให้ความรู้ความเข้าใจในวันนี้นะครับก็ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับเวลาต่อจากไปที่เหลือนะครับผมก็เห็นว่าอาจารย์จานิตนะครับแล้วก็อาจารย์วีระก็ได้กล่าวเอาไว้ถ้าการสนทนาธรรมนะครับยังอยู่ในเรื่องที่ เป็นประโยชน์